บอกวิธีการแก้ปัญหาเรื่อง Wi-Fi ต่อไม่ได้บางเราเตอร์นะครับ อย่างเช่นเราเตอร์ซิมเราเตอร์ของ True จะต่อไม่ค่อยได้เนาะไอตัว Wi-Fi ของร้านนะครับ แต่ว่าของร้านอ่าของผมจะใช้ของ สาม บี บี จะเป็นเราเตอร์ตัวนี้ อันนี้ต่อได้ จะเป็น สาม เสา สี่ เสา สี่ เสา อ่าอันดับแรกให้เราดึงอ่าสายเราเตอร์ออกก่อน แล้วเราก็ไปเอาโทรศัพท์ที่มันปล่อย hotspot ได้มาตัวหนึ่ง ให้เราตั้งชื่อ สองจุดสี่ จี ก็คือตั้งชื่อเดียวกับตัว Wi-Fi เราเตอร์ตัวนี้ เอา hotspot ตั้งชื่อเดียวกันแล้วก็ password เหมือนกันเลยทุกอย่าง อ่า แล้วก็ตั้ง bandwidth เป็น สองจุดสี่ นะครับ ตัวปล่อย hotspot อ่า อันต่อไปก็ตามนี้ครับ ต่อไปไปตรงไปหน้า inverter นะครับ อ่า inverter ของเราตัว Wi-Fi ที่ซื้อมา มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ กล่องจะได้อะไรประมาณนี้ อ่า อันนี้จะเป็นเฉพาะบางกรณีนะครับ กรณีที่ลูกค้าต่อไม่ได้จริงๆ คือเราเตอร์ที่ร้านที่บ้านของลูกค้าไม่สามารถจะต่อกับตัว Wi-Fi ตัวนี้ได้ ก็ใช้ตัวนี้วิธีแก้ได้ ไฟไปถึงปุ๊บเราเสียบมันจะขึ้นอย่างนี้ ถ้าใครมันไม่ ถ้าใครไม่ขึ้นให้กดสวิตช์ตรงนี้ครับ กดค้างประมาณ สามถึงห้า วิ แล้วเดี๋ยวมันจะกระพริบให้มันไฟมันขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อันดับต่อไปไปเข้าแอปครับ เข้าแอปของเขาเลย แล้วก็กดสแกนครับ ปึ๊บ อ่า เขาจะขึ้นมาอย่างนี้ คือตอนเนี้ยชื่อ hotspot ของผมจะเป็นชื่อนี้เลย แล้วเราก็ใส่ password ของเราไป อ่า ด้านซ้าย broadcast คือ iOS ด้านขวา multicast คือพวก Samsung พวก Android อืม ประมาณนี้ confirm ครับ อ่า พอเราต่อเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้านี้ครับ ขึ้น complete อืม แบบนี้เลย พอเข้า อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ขึ้นมาอย่างนี้เลย หน้าแรกจะมาอย่างนี้ แล้วเราก็สามารถตั้ง เราก็ลอง test ดูก่อน hotspot เราใช้ได้ไหม test โดยการ อ่า ตั้งค่าดู กดรูปฟันเฟืองครับ แล้วก็ตั้งค่าดู ลองเปลี่ยนโหมดก็ได้ โหมดเป็นยู อ่า เดี๋ยวนะ ผมให้ดู ตอนนี้ของผมเป็นโหมดนี้นะ เห็นไหมครับ อันนี้ไฟ ไฟมันจะขึ้นอย่างนี้ มันจะกระพริบแค่ดวงเดียว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มันจะกระพริบดวงนี้แค่ดวงเดียว ถ้ามันติดนะ รอแป๊บหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูก่อน อ่า นี่เป็นโหมดนี้อยู่นะครับ มันเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ เน็ตไม่ดีอีกนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างไฟก่อนนะ ไฟมันขึ้นมาอย่างนี้ละ แต่นี้ต้องไปอยู่อยู่ที่ hotspot ของเรานะว่าเร็วไม่เร็ว อันนี้ผมแค่ลองบอกวิธีการแก้ไขเฉยๆแป๊บนึงนะครับ อ่าเปิดปุ๊บ อ่า ตั้งค่าได้ เช็ค ใช้ได้เห็นไหมเปลี่ยนโหมดเรียบร้อย เปลี่ยนโหมดเสร็จปุ๊บ อ่า ทีนี้ลูกค้าปิด hotspot ครับ ปิด hotspot ไปเลยปุ๊บ แล้วก็ไปเปิดเราเตอร์ อ่า ไปเปิดเราเตอร์ อ่า เปิดเราเตอร์เลยของผมแล้วดึงปลั๊กออกไว้ ปึ๊บ โอ้ลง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 แป๊บนึงนะครับ โอเค เปิดเราเตอร์แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ แล้วเราก็เข้าต่อ Wi-Fi ของบ้านเรา มันจะเป็นชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกับตัว hotspot เมื่อกี้ครับ แต่ของผมยังไม่ขึ้นรอก่อนเนาะ อ่าถ้า Wi-Fi มันยังไม่ขึ้นมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ขึ้นคำว่า local cloud ยังไม่ขึ้น ประมาณนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอ Wi-Fi ผมทำงานก่อน Wi-Fi ที่เราเตอร์เปิดรอมันกระจายสัญญาณก่อน อ่า Wi-Fi กระจายสัญญาณมาแล้ว ตอนนี้ hotspot ผมปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน จะได้เข้าใจตรงกันนี่ hotspot ผมปิดไว้อยู่ แต่ผมไปเปิดเราเตอร์แทนที่เป็นชื่อเดียวกัน password เดียวกัน แล้วก็เป็น สองจุดสี่ จี ก็จะได้ประมาณนี้ ไฟมาแล้วนะครับ อันนี้ต่อเป็น Wi-Fi ที่ที่บ้านเนาะ นี่ชื่อเดียวกันปึ๊บ นี่ เป็นเราเตอร์ Wi-Fi เสร็จปุ๊บ อ่า เข้าแอปเลยครับ test อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนตอนเมื่อกี้เป็นโหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโหมด เอ ซี ก็ได้ อ่า ลอง test อ่า success อ่า ใช้ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนตาม ก็คือมันจะเปลี่ยนจาก คือเหมือนแบบว่าถ้าต่อไม่ได้ปุ๊บ เหมือนเราไปหลอกมันก่อน ให้มันมาต่อ hotspot พอ hotspot ทุกที่ อ่า เครื่องจะมีปัญหาแค่ไหน hotspot มันจะต่อได้ ใช่ ประมาณนี้ เราเตอร์ลูกค้าต่อไม่ได้แต่ hotspot ต่อได้แน่ๆ เพราะผมลองหลายตัวแล้วต่อได้ทุกตัว อืม พอ hotspot ไปปุ๊บ แล้วก็ไปให้เขาเหมือนหลอกหลอกว่าชื่อเดียวกัน password เดียวกันให้เขาไปต่อเราเตอร์อีกทีนึง แต่แล้วแต่บาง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 อ่าลูกแล้วแต่กรณีนะครับ ลูกค้าบางคนก็ต่อต่อเราเตอร์ตัวเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำขั้นตอนแบบผมก็ได้ เป็น case by case ไปอันนี้ ประมาณนี้ครับ